ไม่ ไปต่อ หวังว่ากูจะไม่หลง <laughs> ถ้ากูหลงจำไว้ตรงอย่างเดียว ก่อนไก่ไม่ได้จำเป็นนะ กูต้องขนข้ามฤดูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ขึ้นเขาดูสิเผื่อจะเจออะไรดีๆ ขึ้นเขาไปแบบเผื่อเจอหมูอาศัยอยู่ หมูมาหน่อยเถอะ เจอแกะไม่เจอหมู แกะข้าวยังไม่โต แกะอีกแล้ว ข้าวยังไม่โตเลย หมูกูอยู่ไหน หมูกูอยู่ไหนนี่ หมูกูอยู่ไหนนี่ ฮ่า นี่กูเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย น้องหมูจ๋า น้องหมูอยู่ไหน มันหายไปไหนกันหมดวะ กูวิ่งวนวิ่งไปวิ่งมา กูกลับมาหมู่บ้านอีกแล้วเนี่ย มันไม่มีจริงเลยเนี่ย มันไปไหนกันหมดวะ หมูมันโดนชาวบ้านกินหมดแล้วเปล่าวะ ถึงไม่มีเลยเนี่ย ไม่เป็นไรไม่มีหมูกู หาแกะก็ได้วะ เดี๋ยวไปดูก่อนมีกระดูกมั้ยใช้เล่นเกี่ยวโต แม่งยืนใช้เตากูซะติดดีเลย กระดูกกูมีไหมเนี่ย ปล่อยไปอมโซแซมากูจะไม่มีกระดูกก็ไม่ได้นะ โอเคมา 27 อัน ดูซิว่าจะได้หรือจะล่วง แกะน่าจะทำได้นะ แต่ไม่มั่นใจวัวเลยอะเจอตัวเดียวมั้งแล้วที่เหลือก็ไม่เจออีกเลย มึงปล้นข้าวกูทำไม จากโดนมีดกูไหม ยังดีอันนี้กูเก็บได้ มันเข้าตัว NPC หมดเลยนี่หว่า นี่กูต้องขุดอันนี้ทิ้งว่ะ นี่ไงเราอาชีพใหม่ทันที ทำไปเพื่ออะไรเนี่ย กูต้องหาเมล็ดข้าวใหม่อีกไม่มีอะไรเป็นใจกูเลย กูทิ้งอะไรวะเปล่าวะ ไม่มีอะไรที่กูทิ้งไว้เลยวะ ไม่เหลือมรดกให้กู โอ้ย ฝนตก เข้ากับบรรยากาศที่กูกำลังแซดอยู่ตอนนี้เลย เจ็ดแปดเอ้ย มีเชือกปะวะบ้านกู ถ้ามีกูดึงเลย กูไม่สนละกูไม่รอละถ้ามีกูดึงเลย เฮ้ยเหมือนว่ากูมีนะ เหมือนว่ามีนะ เข้าไปดูในบ้านก่อน นี่ไง เอ้ยหาตั้งนานกูเพิ่งเจอเชือก เอาล่ะไปลากแกะสองตัวนั้นเข้ากรงกันดีกว่า น้องแก่น้องแก่อยู่ไหนจ๊ะ พี่เห็นอยู่แถวๆนี้นะจ๊ะ มันไปไหนแล้ววะ ตอนกูไม่ต้องการ ไม่เจอตอนกูต้องการกู เอามากัน ตอนกูจะเอาแกะกูไม่เจอแกะตอนกูจะเอาหมูกูไม่เจอหมู เยี่ยม ดีสุดๆ ลากมาลากมา เข้ามาเดินตามกูมา กูพาเข้าบ้านใหม่ มันเข้ามามันเข้ามา เอามึงเดินออกเลย อ่ะ พอใจมึงเดินออกเลย มันออกไม่ได้หรอก มาถึงกูเองก็ด้วย ไปปิดขังไปหนึ่ง ออกล่า ออกล่า ออกล่าอีก นักจิ้งจอก จริงมันต้องฆ่านะ โอ้ยเหี้ยเฮ้ย กูว่าอยู่ไหมแม่งหนีวะ ไอ้เหี้ยนี่มานี่เอง อี creeper บีทรูทไม่รุ่งหรอกนะ เอาละ เชือกเพื่อตามหาทั้งหมูทั้งแกะ กูเอาหมดแต่ตอนนี้ ไม่เจอหมูอีกตัวเลยเหรอ จะได้ทำฟาร์มมันไปเลย หมูมันเกิดไบโอมไหนส่วนใหญ่วะเนี่ย หิวอีกแล้ว กูหยิบแครอทมาทำไมวะ กูหยิบขนมปังดิ นี่มันจะ4 โมงเย็นแล้วนะ ยังไม่เจออะไรเลยเหรอ เอามาก่อน ไก่ ไก่ก็เอาอะ2 ตัว เอามาแม่งทั้งพ่อทั้งลูก ตัวลูกจะหนีไปไหนตัวลูก อย่าสนตามกูมา เดี๋ยวกูพาบ้านหลังใหม่ บอกให้ตามกูมาดีๆ ตามมาแล้ว ก่อนที่มันจะมืดไปมากกว่านี้ ไม่กล้าวิ่งอ่ะกลัวหลุดอ่ะ เห็นไหมกูพูดปุ๊บหลุดปั๊บเลย ปากกูแม่งได้จริง เอาเชือกอันหนึ่งกูหายเลย ยังไงกู อยู่ไหนวะเชือกอันหนึ่งกู นี่หายไปได้อย่างนี้เลย มา งั้นตามกูมากูใช้2เชือกก็ได้ รีบขึ้นมา เข้าใจแล้วตัวลูกมันขึ้นไม่ได้ เอาก็ขึ้นได้นี่หว่า ตามแม่ซะด้วย ของกูไอ้สุนัขจิ้งจอก มึงอย่ามาแดกไก่กู นี่ไก่ของรักของหวง มึงแดกไม่ได้เข้าใจไหม มึงจำเป็นต้องพาแม่งกลับบ้านมึงแดกไม่ได้ มาเร็วเลย